บัดนี้วันที่ 7 มกราคม พุทธศักราช 2568 เป็นวันที่ 5 ข้าพเจ้า นายฉัตรชัย ป้องเขต ขอถวายเสียงสวดสาธยายพระสูตรพระปริตรและมนต์ต่างๆ ถวายเป็นพุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชา และอาจาริยบูชา แด่ครูบาอาจารย์ทั้งหลาย ขอจิตของข้าพเจ้าจงตั้งมั่น มีสติระลึกได้ มีสมาธิจดจ่อในอักขระพยัญชนะในบทสวดอย่างต่อเนื่องด้วยเถิด บทสวดที่ 1 ชุมนุมเทวดา Samantā cakkavāḷesu atrāgacchantu devatā, saddhammaṃ munirājassa suṇantu saggamokkhadaṃ. Sagge kāme ca rūpe girisikharataṭe cantalikkhe vimāne, dīpe raṭṭhe ca gāme taruvanagahane gehavatthumhi khette, bhummā cāyantu devā jalathalavisame yakkhagandhabbanāgā, tiṭṭhantā santike yaṃ munivaravacanaṃ sādhavo me suṇantu. Dhammassavanakālo ayambhadantā. Dhammassavanakālo ayambhadantā. Dhammassavanakālo ayambhadantā. บูชาพระรัตนตรัย Iminā sakkārena buddhaṃ abhipūjayāma. Iminā sakkārena dhammaṃ abhipūjayāma. Iminā sakkārena saṅghaṃ abhipūjayāma. บทที่ 3 กราบพระรัตนตรัย Arahaṃ sammāsambuddho bhagavā, buddhaṃ bhagavantaṃ abhivādemi. Svākkhāto bhagavatā dhammo, dhammaṃ namassāmi. Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, saṅghaṃ namāmi. บทสวดที่ 4 นมการสิทธิคาถา Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. บทสวดที่ 5 ไตรสรณคมนปาฐะ พุทธังสรณังคัจฉามิ ธัมมังสรณังคัจฉามิ สังฆังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ บทสวดที่ 6 สัจจกิริยาคาถา นัตถิเมสรณังอัจยังพุทโธเมสรณังวะรัง เอเตนะสัจจวัชเชนะโสทิเมโหตุสัพพทา นัตถิเมสรณังอัจยัง ธัมโมเมสรณังวะรัง เอเตนะสัจจวัชเชนะโสทิเมโหตุสัพพทา นัตถิเมสรณังอัจยัง สังโฆเมสรณังวะรัง เอเตนะสัจจวัชเชนะ โสทิเมโหตุสัพพทา บทสวดที่ 7 พุทธานุสติ อิติปิโสภควาอะระหังสัมมาสัมพุทโธ วิชชาจารณะ สัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสธัมมสารถิ สัทธาเทวมนุสานังพุทโธภควาติ บทสวดที่ 8 ธัมมานุสติ สวากขาโตภควตาธัมโม สันติติโกอากาลิโก เอหิปัสสิโก โอปนยิโก ปัจจันตังเวทิปัพโพวินยูหีติ บทสวดที่ 9 สังฆานุสติ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ อุชุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ ญายะปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สามีจิปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ ยะทิทังจัตตาริปุริสยุคานิอัฏฐปุริบุคลา เอสะภควโตสาวกสังโฆ อาหุเนโย ปาหุเนโย ทักขิเนโย อัญชลีกรณีโย อนุตตรังปุญญังเขตังโลกัสสาติ บทสวดที่ 10 รัตนสูตร ยานีทะภูตานิสมาคตานิ ภุมมานิวายานิวะอัตตลิเขสัพเพวะภูตาสมุมะนาภวันตุอโทปิสัก กัจจะสุนันตุภาสิตังตัสสมาหิภูตานิสาเมทะสัพเพ เมต ตัง กะโรทะมนุสิยาปะชายะทิวา จะ ลันโตจะหะ รันติเย ภะลิง ตัสมาหิเน รักขะทะ อัปปะ มัตตา ยะกิญจิวิตตังอิทะวาหุ ลังวาสังเขสุวายังระตะนังปานิตังนะโนสะมังอัตถิตถาคะเตนะ อิทิมปิ พุทเทระตนังปานิตังเอเตนะสัจเจนะสุวัตติโหนตุ ขยังวาระคังอะ มะตังปานิตังยะทัสสะคาสักกะยะมุนีสมาหิโตนะเตนะธัมเมนะสมัตถิกิญจิอิทัมปิ ธัมเมระตนังปานิตังเอเตนะสัจเจนะสุวัตติโหนตุ ยัมพุทธเสฏโฐปริวัณณยิ สุจัง สุจิง สมาธิมานันตริกัญญมาหุ สมาธินาเตนะสโมนะวิชติ อิทัมปิธัมเมรัตนังปานิตังเอเตนะสัจเจนะสุวัตติโหนตุ เยบุคลาอัฏฐสตังปะทัตตสัทธา จัตตาริเอตานิสุขานิโหนติเตภิ ทักขิเนยยาสุขตัสสะสาวกาเอเตสุทินนานิ มหภะ ลานิอิทัมปิสังเคระตนังปานิตังเอเตนะสัจเจนะสุวัตติโหนตุ เย สุปยุตตามนัสสาทัพเพนะ นิกามิโนโคตมะสาสะนัมปิเตปฏิปัตตา อะมะตังวิ ไคหะ รัฏฐามุทานิพุติง พุชฌมานะอิทัมปิสังเครัตนังปานิตังเอเตนะสัจเจนะสุวัตติโหนตุ ยะทินทะคิโลปะทะวิงสิโตยิสิ ยา จะพุทธิ วาเตภิ อสัมปะ กัมปิโย ตะ ทูปะมัง สัปปุริสังวะทามิโยอริยสัจจานิเอวะ เอเวจจะ ปัสสติยัม อิทัมปิสังเคระตนังปานิตังเอเตนะสัจเจนะสุวัตติโหนตุ เย อริยสัจจานิ วิภาวะยันติ คัมภีระปัญเยนะสุเทสิตานิ กิจจาปิเตโหนติ ภุสัปปะมันตานะเตภวัง อัฏฐมมาหิทันติ อิธัมปิสังเคระตนังปานิตังเอเตนะสัจเจนะสุวัตติโหนตุ สหาวัสสะ ทัสสนะสัมปทายะ ตสัสสุธัมมา ชิ หิตาภวันติ สักกายะทินทิวิจิกิจชิตัญจะ สีลัพพตังวาปิ ยะทัตถิกินจิ จะ ตูหะปาเยหิจะวิปมุตโต ชะจา พิธานานิอัทโภกาตุงอิธัมปิสังเครัตนังปานิตังเอเตนะสัจเจนะสุวัตติโหนตุ กิจจาปิโสกัมมังกะโรติปะปากัง กายเยนะวาจายุทธา เจตสาวาอาภัพโผโสตัสสะ ปา กิจฉทายะ อะ ภัพพตาจินทะปะสัต อัทัสสะ วุตตาอิธัมปิสังเกรัตนังปานิตังเอเตนะสัจเจนะสุวัตถิโหนตุ วนัปปะคุมเพยะถาพุสิขัตเข อิมหานะมาเสปัทมัสสมิง กิมเห ตทูปะมังธัมมะวะลังอเทสยินิพพานะคามิงปะระมังหิตายะอิธัมปิพุทเทรัตนังปานิตังเอเตนะ สัจเจนะสุวัตติโหนตุวะโร วะรัญญูวะระโท วะลาหะโล อะอุตตะโลธัมมะวะลังเอ เทอะเทสยิ อิธัมปิพุทเทรัตนังปานิตังเอเตนะสัจเจนะสุวัตติโหนตุ ขิ นังปุรานังนะ วัง นัตถิสัมภวัง วิรัต วิรัตตจิตตยะติ ติเกภวัสสมิงเตขินะ พีชาอวิ ลุหิฉันทา นิพพันติ ธีรา ยถายัมปะทีโป อิทัมปิสังเครัตนังปาณิตังเอเตนะสัจเจนะสุวัตติโหนตุ ยานิทะภูตานิสมาคตานิกุมภานิวายา นิวะอันตะลิเข ตถาคตังเทวมนุสสา มนุสสะ ปูชิตัง พุทธังนะมัสสามะสุวัตติโหนตุวัตถิโหนตุ ยานิทะภูตานิสมาคตานิกุมมานิวายานิวะอันตะลิเข ตถาคตังเทวมนุสสะปูชิตัง ธัมมัง นะ มัสสามะ สุวัตติโหนตุ ยานิทะภูตานิสมาคตานิกุมมานิวายานิวะ อันตะลิเข ตถาคตัง เทวมนุ สาปูชิตังสังฆังนะมัสสามะ สุวัตติ สุวัตถิ โหนตุ บทสวดที่11อาดานาริยปริต บทย่อ สัพพะโลคะ วินิมุตโตสัพพะสัตตาปวัชชิโต สัพพะเวระมะ ติกันโตนิพพุโตจะตุวังภะวะ สัมพีติโย วิวัชชันตุสัพพะโลโควินัสสตุ มาเตภวัตวันตรายโยสุขีทีคายุโกภวะอภิวาทนะสีลิสสะ นิจจังวุธาปจายโนจัตตารโอธัมมาวัฏันติอายุวันโนสุขังพะลัง บทสวดที่12อาทิตต ปริยายสูตร เอวัมเมสุตังเอกังสมยังภควาขยายังวิหารติขยาสีเส สัทธิงภิกขุสหัสเสนะ ตัตตะละ โขภควาภิกขุอามันเตสิ สัพพังภิกขเวอาทิตตังจิตตะภิกขเว สัพพังอาทิตตัง จักขุงภิกขเวอาทิตตังรูปาอาทิตตาจักขุวิญญาณังอาทิตตังจักขุสัมผัสโสอาทิตโตยัมปิทังจักขุสัมผัส สะปัจจยาอุปัชชติ เวทะยิตังสุขังวาทุกขังวา อทุกขมสุขังวายัมปิอาทิตตังเกนะอาทิตตังอาทิตตังราคัคคินา โท สัคคินาโมหัคคินาอาทิตตังชาติยา ชรามะระเนนะโสเกหิ ปาริเทเวหิทุกเขหิโทมนัสเสหิอุปายาเสหิอาทิตตันติวะ ทามิ โสตังอาทิตตังสัทธาอาทิตตาโสตวิญญาณังอาทิตตังโสตสัมผัสโสอาทิตโตยัมปิทังโสตสัมผัส สปัจจยาอุปัชชติเวทยิตังสุขังวาทุกขังวาอทุกขมสุขังวา ยัมปิอาทิตตังเกนะอาทิตตังอาทิตตังราคัคคินาโสคัคคินาโมหัคคินาอาทิตตังชาติยาชรามะระเนนะ โสเกหิปาริเทเวหิ ทุกเขหิ โทมนัสเสหิ อุปายะเสหิอาทิตตันติวะทามิ คานังอาทิตตัง คันธาอาทิตตาคานวิญญาณังอาทิตตัง คานสัมผัสโสอาทิตโตยัมปิทังมานะ คานสัมผัสสปัจจยาอุปัชชติเวทยิตังสุขังวาทุกขังวาอทุกขมะ สุขังวายัมปิอาทิตตังเกนะอาทิตตังอาทิตตัง ราคัคคินาโสคัคคินาโทหัคคินา อาทิตตังชาติยาชรามะระเนนะ โสเกหิ ปะริเทเวหิ ทุกเขหิโมโหมนัสเสหิ อุปายาเสหิอาทิตตันติวะทามิ ชิวหาอาทิตตาลา ละสาอาทิตตาชิว หาวิญญาณังอาทิตตังชิวหาสัมผัสโสอาทิตโตยัมปิทังชิวหาสัมผัสสปัจจยา อุปัชชติเวทยิตังสุขังวาทุกขังวาอทุกขมะสุขังวายัมปิอาทิตตังเกนะอาทิตตังอาทิตตังราคัคคินา โทคัคคินาโมหัคคินาอาทิตตังชาติยาชรามะระเนนะโสเกหิ ปะริเทเวหิทุกเขหิ โทมนัสเสหิอุปายาเสหิอาทิตตันติ วะทามิ กายโยอาทิตโต โพธัพพาอาทิตตา กายวิญญาณังอาทิตตังกายสัมผัสโสอาทิตโตยัมปิทังกายสัมผัสสะปัจจยาอุปัชชติเวทยิตังสุขังวาทุกขังวาอทุกขมสุขังวายัมปิอาทิตตังเกนะอาทิตตังอาทิตตังราคัคคินา โท คัคคินาโมหัคคินาอาทิตตังชาติยาชรามะระเนนะโสเกหิปริเทเวหิทุกเขหิ โทม นัสเสหิ อุปายาเสหิอาทิตตังติ วะทามิ มโนอาทิตโตธัมมาอาทิตตามโนวิญญาณังอาทิตตังมโนสัมผัส โสอาทิตโตยัมปิทังมโนสัมผัส สะปัจจยา อุปัชชติเวทยิตังสุขังวาทุกขังวาอทุกขมสุขังวายัมปิอาทิตตังเกนะอาทิตตังอาทิตตังราคัคคินา โทคัคคินาโมหัคคินาอาทิตตังชาติยาช รามะระเนนะ โสเกหิปาริเทเวหิ ทุกเขหิ โทมนัสเสหิ อุปายาเสหิ อาทิตตันติ วะทามิ เอวังปัสสัง ภิกขเวสุตวาอริย สาวโก จักขุสมิงปินิพพินทติ ปูเรสุปินิพพินทติ จักขุวิญญาเนปินิพพินทติจักขุสัมผัสเสปินิพพินทติยัมปิทังจักขุสัมผัสสะปัจจยาอุปัชชติเวทยิตังสุขังวาทุกขังวาอทุกขังขมะสุขังวาตัสสะมิงปินิพพินทติ โสตัสสะมิงปินิพพินทติสัทเทสูปินิพพินทติโสตวิญญาเนปินิพพินทติโสตสัมผัสเสปินิพพินทติยัมปิทางโสตสัมผัสสะปัจจยาอุปัชชติเวทยิตังสุขังวาทุกขังวาจะทุกขังมะสุขังวา สัตตมิงปินิพพินทติ คา นัสสมิงปินิพพินทติขันเทสุปินิพพินทติคานวิญญาเนปินิพพินทติ คานสัมผัสเสปินิพพินทติ ยัมปิทางคานสัมผัสสะ ปัจจยาอุปัชชติเวทยิตังสุขังวาทุกขังวาอทุกขมสุขังวา ตัสสมิงปินิพพินทติ ชิวาหายะปินิพพินทติ ระเสสุปินิพพินทติ ชิวหาวิญญาเนปินิพพินทติ ชิวหาสัมผัสเสปินิพพินทติ ยัมปิทังชิวหาสัมผัสสะปัจจยาอุปัชชติ เวทยิทังสุขังวาทุกขังวาอทุกขังขมะสุขังวา ตัสสะมิงปินิพพินทติ กายัสสะมิงปิ นิพพินทติ โผฏฐัพเพสุปิ นิพพินทติ กายวิญญาเนปิ นิพพินทติ กายสัมผัสเสปินิพพินทติ ยัมปิทังกายสัมผัสสะปัจจยาอุปัชชติ เวทยิทังสุขังวาทุกขังวาอทุกขังข มะสุขังวา ตัสสะมิงปินิพพินทติสะ นัสสะมิงปินิพพินทติธัมเมสุปินิพพินทติมโนวิญญาเนปินิพพินทติมโนสัมผัสเสปินิพพินทติยัมปิทังมโนสัมผัสสะ ปัจจยาอุปัชชติ เวทยิทังสุขังวาทุกขังวาอทุกขังอทุก ละมะสุขังวา ตัสสะมิงปินิพพินทติ นิพพินทังวิรัชติวิราคาวิมุจติ วิมุตตัสสะมิงวิ มุตตะมีติญาณังโหนติ ขินาชาติสุวิตัง วุสิตัง พะลัม หะมะจะนิยัง กะ ตัง กะละนียังนาบะลัง อิทัตตายะติปชานะตีติ อิทะมะโวจะภควาอัตตมะนา เตภิกขุภควโตสาภาสิตัง อภินันทุงอิทัสสมินจะ ปานะ เยย ยาการะนัสสมิงภัจยมาเนตัสสะ ภิกขุสหัสสะสะ อภุทาปายะ อาสะเวหิจิตตานิวิมุตจิงสูติ บทสวดที่13อานันต ลักขณสุตตัง เอวัมเมสุตังเอกังสัมมยังภควาพาราณสิยังวิหารติอิสิปตเน มิคทาเยตัส ตะละโขภควาปัญจวัคคีเยภิกขุอามันเตสิ รูปัง ภิกขเว อนันตารูปัญจะหิทัง ภิกขเวอัตตา อภวิสสะ นะยิทังรูปังอาพาทายะสังวัตเตยะลัพเพทะจะรูเปเอวังเมรูปัง โหนตุเอวังเมรูปังมาอโหสีติ ยัสสมาจะโขภิกขเวรูปังอานันตาอัตตมา ตัสสมารูปังอาพาทายะสังวัตตินะจะลัพพติรูเปเอวังเมรูปังโหนตุเอวังเมรูปังมาอโหสีติ เวทนาอานันตาเวทนาจะหิทังภิกขเวอนัน อัตตาอภวิสสะ นะยิทังเวทนาอาพาทายะสัง วัตเตยะลัพเพภะวัตลัพเพทะ จะเวทนายะเอวังเมเวทนาโหนตุ เอวังเมเวทนามาอโหสีติยัสสมา จะโขภิกขเว เวทนา อนันตา ตัสสมาเวทนาอาพาทายะสังวัตตินะจะลัพพติเวทนายะเอวังเมเวทนาโหนตุเอวังเมเวทนามาอโหสีติ สัญญาอานันตาสัญญาจะหิทังภิกขเวอัตตาอภวิสสะ นะยิทังสัญญาอาพาทายะสังวัตเตยะลัพเพทะจะสัญญายะเอวังเมสัญญาโหนตุ เอวังเมสัญญามาอโหสีติยัสสะมา จะโขภิกขเวสัญญาอานันตาตัสสมาสัญญาอาพาทายะสังวัตตินะจะลัพพติสัญญายะ เอวังเมสัญญาโหนตุเอวังเมสัญญา มาอโหสีติ สังขารา อนัตตาสังขาราจะหิทังภิกขเวอัตตาอภวิสสังสุ นะยิทังสังขาราอาพาทายะสังวัตเตยุง ลัพเพทะจะสังขาเรสุเอวังเมสังขาราโหนตุ เอวังเมสังขารามาอเหสุนติ ยัสสะมาจะโขภิกขเว สังขาราอานันตาตัสสมาสังขาราอาพาทายะสังวัตตันติ นะจะลัพพติสังขา เรสุเอวังเม ตัส เอวังเมสังขาราโหนตุเอวังเมสังขารามาอเห สุนติ